โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ vivo v23e 5G มือถือรุ่นใหม่จาก vivo ที่เพิ่งจะเปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นกัน ไปดูรีวิวของทอมเลยดีกว่าครับ การออกแบบของ vivo v23e 5G รุ่นนี้ถึงจะยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจาก vivo รุ่นก่อนๆ แบบที่จะจำไม่ได้แต่ มันก็มีสเปคบางส่วนที่น่าสนใจพอสมควร เช่น ฝาหลังของสี Moonlight Shadow ตัวที่ทอมได้มา vivo บอกว่าเขาใช้การเคลือบเม็ดสีด้วยฟิล์มเซรามิกและเป็นการเคลือบสีในระดับนาโนเพื่อให้ได้เฉดสีดำที่มีความคลาสสิกเรียบหรู ซึ่งทอมเห็นด้วยนะว่ามันดูดี แต่ต้องพูดตรงว่ามันก็จับรอยนิ้วมือเยอะมากๆด้วย เนี่ยเป็นมือถือที่ทอมจะไม่ใช้แบบไม่ใส่เคสแน่ๆ อย่างน้อยก็สำหรับสีนี้ ส่วนอีกสีหนึ่งที่เรียกว่า Sunshine Coast ทอมรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เอามาลองเพราะเท่าที่ทอมลองอ่านข้อมูลมามันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยการใช้กระจก Satin AG แล้วก็มีการเคลือบสีแบบ 2 ชั้น ยังไงเดี๋ยวทอมก็น่าจะต้องลองแอบไปดูที่ช่องอื่นเหมือนกับคนที่กำลังดูอยู่หลายๆคนนี่แหละอ๋อแต่ก่อนไปฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ก่อนนะครับ ตอนที่ทอมแกะกล่อง vivo v23e 5G แล้วก็หยิบออกมาเห็นตัวเครื่องครั้งแรกเนี่ย ทอมแอบดีใจนะว่า เฮ้ย รอบนี้มันมีลำโพงสเตอริโอหรือเปล่า เพราะรูลำโพงตรงหูฟังเนี่ยมันยาวมาก แต่ก็ต้องเสียใจกับทั้งตัวเองและคนดูด้วยนะครับว่าไม่ครับ vivo v23e 5G ยังมีลำโพงตัวเดียวด้านล่างเหมือนเดิม ระดับความดังของเสียงทอมคิดว่าใช้ได้นะ ถ้าใช้ฟังในห้องอะไรเงี้ย ดังพอแน่นอน แต่ถ้าเปิดสุดอาจจะมีรู้สึกแตกบ้างนิดหน่อย ยังไงก็ตาม vivo ยังแถมหูฟังกับ dongle แยกมาให้เหมือนเดิม จะใช้ด้วยกันเองหรือจะใช้กับหูฟังคู่อื่นที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ ตัวหน้าจอเป็นจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ขนาด 6.44 นิ้ว มีค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz ธรรมดา ไม่มีสูงกว่านั้น ถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหม ทอมคิดว่าน่าเสียดายแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเท่าที่ทอมลองใช้งานดูตัวระบบโดยรวมมันทำให้การใช้งานจริงรู้สึกลื่นไหลไม่ติดขัด คืออาจจะดีกว่ามือถือบางรุ่นที่ใช้จอ 90 Hz แต่บางทีมันอืดๆ แปลกๆ ด้วยซ้ำ ความสว่างแน่นอนว่าอย่าไปเทียบกับตัวท็อป แต่ทอมใช้กลางแจ้งได้ไม่มีปัญหา ในส่วนของการใช้ดูคอนเทนต์ Netflix ดูได้ที่ระดับ HD ใน YouTube ทอมลองปรับมันขึ้นไปได้สูงสุดที่ 1440p ส่วนคอนเทนต์ HDR เท่าที่ทอมลองเข้าใจว่ามันน่าจะไม่รองรับนะครับ กล้องเซลฟี่ความละเอียด 44 ล้านพิกเซลน่าจะเป็นจุดขายที่ดีงามที่สุดละของ vivo v23e 5G รุ่นนี้ ตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายของคำว่าดีงามนะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รูปที่เหมือนจริง แสงตรงมากที่สุด แต่มันถ่ายออกมาแล้วดูดี ทอมลองทั้งถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูปตัวเองกับภรรยา แล้วก็ส่งมือถือต่อไปให้น้องนางแบบคนสวยของทอมในวิดีโอนี้ไปลองถ่ายแบบยาวๆ รูปที่ได้ออกมาเนี่ยมันดูดีเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เล่นเยอะทั้ง Portrait Mode Filter หรือเอฟเฟกต์แสงต่างๆ จะถ่ายแบบความละเอียดสูงที่ 44 ล้านพิกเซลเต็มๆก็ได้ หรือจะถ่ายในที่ที่มีแสงน้อย ถ้ามันไม่ได้น้อยมากเกิน ตัวระบบก็สามารถเกลี่ยแสงออกมาได้ดูดีพอสมควร แต่ถ้าแสงน้อยมากจริงๆ เราก็สามารถที่จะใช้ Night Mode ช่วยได้ แต่ก็อาจจะมีดูหน้าเนียนเกินจริงไปบ้างนิดหน่อย อีกส่วนหนึ่งที่ทอมชอบก็คือมันมีระบบ Auto Focus ด้วย ตรงนี้เป็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นในกล้องเซลฟี่กันมากเท่าไหร่ มาต่อกันที่กล้องหลัง กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ในโหมดธรรมดาสามารถเก็บสี แสงและ contrast ต่างๆ ได้ดีพอสมควร ส่วนกล้อง Ultra Wide ทอมคิดว่ามันมีความแตกต่างกับกล้องตัวหลักอยู่เยอะ แต่ก็ถ่ายได้โอเค ถ้าเราถ่ายในที่ที่มีแสงเยอะๆ ถ้าแสงน้อยหน่อยเราจะเห็นภาพมัน soft ลงแบบชัดเจน แล้วถึง Night Mode ที่ใช้กับกล้อง Ultra Wide ได้ด้วยมันจะพอช่วยบ้าง แต่ทอมคิดว่าถ้าเราพยายามที่จะถ่ายในที่แสงน้อยด้วยกล้องตัวหลักได้น่าจะดีกว่า กล้องหลังอีกตัวหนึ่งที่เหลือของรุ่นนี้ไม่ใช่กล้องซูมนะครับ แต่เป็นกล้อง macro โดยเฉพาะเหมือนกับเทรนด์ที่เราได้เห็นกันในปีนี้ ตรงนี้ทอมไม่มีปัญหาเพราะหลักๆไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรแบบซูมอยู่แล้ว หรือถึงถ้าจำเป็นจริงๆตัวโหมดซูมที่ใช้การ crop ภาพจากกล้องตัวหลักเข้าไปก็ให้ภาพออกมาที่ดูโอเค ภาพถ่าย Portrait อันนี้มีฟิลเตอร์ให้เราเลือกเยอะเหมือนกัน คล้ายๆกับของกล้องหน้าเลย มีทั้งสไตล์ต่างๆ feel ของภาพแล้วก็เอฟเฟกต์แสง ส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Bokeh Flare ที่มีให้เลือกรูปแบบของ bokeh ในภาพ Portrait ของเราถึง 5 แบบ ก็เพิ่มความเก๋ให้ภาพที่ถ่ายออกมาได้ไปอีกขั้นหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมมากเท่าไหร่ ฟีเจอร์ของกล้องที่ทอมแปลกใจจริงๆว่าทำไมคราวนี้ไม่มีมาให้เลยก็คือการถ่ายวิดีโอ 4K แล้วทอมก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไม ตรงนี้คงต้องให้ทาง vivo เป็นคนตอบเอง แต่ถ้าพูดถึงในส่วนอื่นๆก็โอเคนะวิดีโอ Full HD ที่ถ่ายออกมาได้ก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไร มีให้เลือกถ่ายได้ถึง Full HD 60 fps ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วย ส่วนการถ่ายโหมดอัตราส่วนภาพแบบ Cinematic ที่ทอมชอบก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม และที่พิเศษหน่อยสำหรับโหมดวิดีโอของกล้องหน้าก็คือ
เราสามารถที่จะเปิดโหมดกันสั่นแบบพิเศษที่จะช่วยให้มัน โหเนี่ยจริงๆแล้วลองดูได้เลยว่ามันกันสั่นได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย
ขุมพลัง <laughs> คำนี้เป็นคำที่ทอมไม่เคยพูดในวิดีโอของตัวเองสักครั้งเลยเนาะ มันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงดีกว่า vivo v23e 5G มากับขุมพลัง SoC MediaTek Dimensity 810 5G พร้อม RAM 8 GB ที่เพิ่มได้ด้วย Extended RAM 2.0 อีก 4 GB เครื่องที่ทอมได้มามีความจุภายในอยู่ที่ 128 GB เพิ่มได้ด้วย micro SD card ที่แชร์สล็อตอยู่กับซิมที่ 2 หรือถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถที่จะใส่เป็น 2 ซิม 5G Dual Standby ได้ ประสิทธิภาพของการใช้งานโดยรวม อย่างที่ทอมบอกไว้นิดนึงตอนแรกเลยว่าทอมรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ลื่นดี เท่าที่ทอมลองมาทอมไม่ได้รู้สึกเลยนะครับว่ามันจะมีอาการช้าอะไร ส่วนการเล่นเกมก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เล่นได้ที่การตั้งค่าสูงเท่ากับมือถือที่เน้นในด้านการเล่นเกมมากกว่าหลายๆรุ่น แต่ทอมโอเคนะทอมว่ามันก็พอเล่นได้แบบ casual ทั่วไป ส่วนที่ทอมชอบมากกว่าของมือถือรุ่นนี้ที่เหมาะกับการใช้งานของทอมเองก็คือแบต 4,050 มิลลิแอมที่ให้มามันค่อนข้างอึดดี ด้วยความที่ตัว SoC มันก็เป็นตัวกลางๆ แล้วหน้าจอมันก็ไม่ได้เป็นจอ High Refresh Rate ด้วย ตัวหัวชาร์จ 44 วัตต์ที่ให้มาชาร์จเร็วมาก ครึ่งชั่วโมง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ สมมุติตอนก่อนนอนไม่ได้ชาร์จ พอตื่นขึ้นมาเสียบชาร์จทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งก็เต็มละ เมื่อกี้ทอมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่า Fingerprint Sensor อยู่ใต้หน้าจอทำงานได้เร็วไม่มีปัญหา เร็วกว่า Google Pixel 6 Pro ใหม่ของทอมซะอีก ส่วนระบบปลดล็อกด้วยหน้าก็ทำงานได้เร็วดีเหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ อ๋อ ตัวกรอบเครื่องเนี่ยทอมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันทำจากวัสดุอะไร เท่าที่ลองจับสัมผัสดูเนี่ยมันเหมือนจะเป็นโลหะนะครับ แต่ทอมไม่แน่ใจจริงๆแล้วใน spec sheet ที่เขาให้มาก็ไม่ได้มีบอกด้วย แต่โดยรวมทอมว่ามันเบาดี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ทอมใช้ iPhone 13 Pro Max เป็นเครื่องหลักมาสักพักใหญ่ๆด้วย รู้สึกเหมือนได้พักข้อมือเลย เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงราคากันเลยดีกว่า vivo v23e 5G มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 12,999 บาท ซึ่งทอมรู้สึกว่าสูงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างที่เราเห็นกันในมือถือหลายๆตัวของปีนี้แหละว่า ราคามันน่าจะได้รับผลกระทบมาจากวิกฤตหลายๆอย่างพอสมควร ยังไงเราคงต้องรอดูด้วยว่าพวกโปรโมชั่นที่ทำกับค่ายมือถือต่างๆเนี่ยมันจะน่าเร้าใจขนาดไหน ยังไงทอมก็ฝากรีวิวตัวนี้ไว้ให้คนที่กำลังดูอยู่ตัดสินใจเปรียบเทียบแล้วกันครับ ตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ทอมกับพงด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ